สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official
แย่งกล้องมาเนี่ยติล่ะ
เอาสิเอออ่ะอ่ะอ่ะ
กล้องเพิ่นเด้
กำลังกินข้าวพี่น้อง
หมู่บ้านเนี่ยไปสายอยู่ประมาณ10กว่านาทีรู้สึกเปียดหมู่บ้าน
ข้าแต่งแต่เข้าห้องน้ำ
ห้องเสีย
เขียวดีดีพี่น้องจักหน่อยนี่ มันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้นะสิแห้งสิงาม
เอ้ยข้างอย่างงามแล้ว
เออ นี่พี่น้องอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โอ้กล่องไปบ่โฟกัส โฟกัสอีกแล้วนี่ค่ะ อ๋อวับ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 เชิบ
หมู่บ้านนี่ซ้อมไปแบบ เราเรื่อง รู้สึกตื่นเต้นก็เลยโพสต์นั่นล่ะ
เออ
แต่ละฉากนี่คิดว่าคือสิยิ่งใหญ่คัก
เออ
ข่อยคิดดอก
เออ
แต่ว่ากับพี่น้องก็ค่อยติดตามเอาว่า
ค่อยติดตาม
ตอนต่อไปจะเป็นยังไง
อืม
ในช่วงล่ำ
เดี๋ยวท็อปมาแล้วตอนนี้รถท็อปท็อปธนาชัยเอออันนี้รถออสออสธนาชัย
อืมอืมอืม
ไปจอดข้างขั้นขาวคุณดอกว่าหน้าบ้านอาจารย์อำนวย นี่พี่น้องพากันซ้อมอยุ่นมองนี่ค่ะมองหน้ารถอันไม่นุ่ยนี่หน้ารถขั้วนี่ อืมเด็กน้อยแดนเซอร์ก็ซ้อมอยู่พูนอยู่ในโดมปนปนกำลังเต้นอยู่ จอดได้บ่นอนหมองนี่ได้อยู่ดอกเพราะว่าเราเอารถเขาพุ่นเพราะว่าอาจารย์อำนวยเอารถเขาพุ่นเอ้ากินหมดแล้วเหรอ
บ่หมด
อิ่มเลยบอกกินให้มันอิ่มก่อนกินเข้าไป แล้วอีก4 นาทีนั่นหรอกกินก่อนกินกินให้มันอิ่ม เดี๋ยวจะไม่มีเวลากินนะคะพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วให้มาติมกินเขากัน
คันไปนั่งกินก็สิเป็นคือหมู่บ้าน
มันสิโดนคันนั่งกินอยู่ร้านอืม
มาเช้าสาหัว
อืม
อืม
ตื่นไว้ยังไม่เช้า
สาหัว
เด็กหน่อยมันลงมาเออ อันนี้มันซ้อมยังเมื่อคืนแต่ว่าปุ้ยบ่ทันได้เห็นจักเทื่อเพราะว่า6 โมงแลงพวกแม่ติ๋มก็ซ้อมแล้วอ๋ออันนั้นวงหนึ่งขึ้นซ้อมแล้วตอนนั้นแหมแสดงว่าเด็กน้อยบางคนก็เขาน่าจะเขาไปพักอยู่นั่นตรงนี้คือที่ซ้อมของเราหมอลำมาซ้อมนี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้แม่ติ๋มได้กินข้าวกัน เอาเสียงลงรถเหรอติเอาเสียงพ่อใหญ่เปียก <laughs> เดี๋ยวไปดูดิรองเท้า โอ้มาแล้วเด็กๆมาแล้ว กี่คน6-7คน ยอดสวัสดีค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you
ผ่านมาแล้ว
โอ้นั่นแหละ
เมื่อวานบอกให้ไปปาร์ตี้ด้วยกันก็ไม่ยอมไป
ไม่มันนอนดึก
นอนดึกอะไรฮะปกติก็นอนดึกอยู่แล้ว
ไปแวบเที่ยวมา
แอบส่องอยู่นะว่านอนกี่ทุ่มกี่ทุ่ม
อันนี้อะไรมีกาแฟด้วยบ่โอ้พอดีแล้วไม่ยติ๋มมาให้กินกาแฟ
มีกาแฟครับมีข้าวให้หมอรัก ครับผม
สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะพี่ออส
ใช่แล้วก็ขอบคุณครับแล้วก็มีถังน้ำเดี๋ยวแบ่งกรอก แบ่งเป็นกรอก
น้ำอะไรอ่ะ อ๋อน้ำเย็นอยู่ในนี้ด้วยโอ
อืม้
แม่ติ๋มกำลังนั่งกินข้าวอยู่ในรถ <laughs> เดี๋ยวจะบอกแกมากินน้ำเย็นตรงนี้
เออเออเออ
กรุณาช่วยรักษาความสะอาดห้ามนำอาหารเข้ามาทานในห้องแหมพี่น้องมีกาแฟกาแฟเสด็จครับ
กาแฟเสด็จต้อง
กาแฟเสด็จพี่น้อง แก้วกับงาม มีถ้วยมีจานรอ
อยากลอง
แต่ว่า ของต้องมากินข้างนอกห้ามกินข้างในเพราะไม่มีใครเก็บ
ใช
เพราะฉะนั้นต้องเก็บเอง
่ ถูกต้อง
เดี๋ยวไปบอกแม่ก่อนว่ากินเดี๋ยวมากินน้ำกับกาแฟตรงนี้ เราบ่หูได้หันหรือว่าเอามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ๋อโอเค แม่ติ๋มก็บ่ได้กินกาแฟย้อนนั่น ความ สับเพร่าเจ้าของเองเราคิดบ่ถึงพี่น้องเราลืมเอาถ่านกาน้ำร้อนมา แม่ น้ำยงน้ำเย็นตรงนั้นมีกาแฟมีกาแฟเสดิร์ด
มา อือฮึ
ยังเกาะเด็กน้อยก็เข้าไปแน่ละ
เออ
จะกินกาแฟหรือกินเอ็มร้อย
เอาน้อยมาห่อไป
กาแฟแล้วก็ชงกินทีหลังนะน้ำอะไรอยู่ตาน
แกงถือใส่
อยู่หน้าประตูทางเข้าล่ะกระติกน้ำกดเป็นบ่บุ เดี๋ยวต้องพาเราไปเฮ็ดก่อนพี่น้องต้องพาเราเฮ็ดเที่ยหนึ่งก่อน
เออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูเขาสอนให้หน่อย
<laughs> อย่าไปยากเขาเถาะ <laughs> เดี๋ยวข้อยสิไปพาไปกด
เอากล้องเขาที่มือด้วยนะ
เออเดี๋ยวจัดการเอาไว้หั่นล่ะ อันนี้ยัง ฝากยัง กลัวออกเดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้
มันไปมา ไปละ
โอเคเดี๋ยว ลงไปถ่ายให้มัน8 นาทีก่อน <laughs> มันยังไม่ครบ8เลย เสือเราสิลงไหนพี่น้อง
อืม
งกงกงักงักกึกงึกงึกงึกเกินละ <laughs> เออเอายิงแขวมายิงใส่ข่อยนี่เบิ่งหันหน้ามายิงใส่ข่อยบ่ข่อย่บ่เอากล้องใส่
บ
สิเบิ่งให้เบิ่งความเรียบร้อยให้ยิง
ไม่ปิดอ่ะ
ไม่หยังล่ะ ปิดประตู ไปมาทางพี่มาทางพี่ อ้อมไปทางพี่ เด็กน้อยมาละ เดี๋ยวจะสอนกดน้ำ ไปงามๆพี่น้อง ชี้ฟ้า <laughs> นี่ มันกดไม่ได้ยากเลย เดี๋ยว นี่กดอันนี้
ดีค่ะลูก
ดีครับ เดี๋ยวกดอันไหนเอามาจากแก้วนะ
เห็นลงมึง
เออกดสอนแล้วกดก่อนพี่น้องแล้วก็เฮ็ดบ่เป็น กดเออ
นี่ นี่
เออโอ้ยว่างบ่เที่ยงนะ ปิดสอนมาสอนกดก่อนเดี๋ยวทำไม่เป็น <laughs> เออ เออ สวัสดีครับลูก พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวให้แม่ติ๋มถ่ายพุ่นละบรรยากาศในห้องเนาะ